ของเดือนอยากรวยอยากคุ้มต้องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิตไม่มีลิมิตนะครับไม้ตัดเหล็กพญาแรดครับทรงจริงอึดจริงของจริงต้องพญาแรดตัดเหล็กข้างในเรียกหาพญาแรด ยาสมุนไพรจริงเล็กโคครับบำรุงร่างกายของอาจารย์ชัชพรปาทิพย์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก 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 บริษัทพวกเต็งกรุ๊ปมอบเจดีย์มาสันจุลินทรีย์สร้างโลกและเจดีย์วิทยาการนำขึ้นจากแม่พระธรณีขอได้ฟรีที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามศูนย์ และปวดเมื่อแข้งขาน้ำมันยามาบินบุญส่งโอสถประวัติเชิญครับ
เดินทางมาถึงคู่ที่สี่ครับนักมวยมุมแดง เพชรอัศวินซีทานดิสคัฟเวอรี่นะครับ จากท่าสารานครศรีธรรมราชวัชรินทร์อ่องสุทธินะครับ เก้าสิบเก้าครั้งชนะเจ็ดสิบสองแพ้ยี่สิบเจ็ดครับลูกศิษย์ของจ่าทุยครับสู้กับเดชฤทธิ์ภพธีรธรรมอุทัยชัยนาทองครับจากกระนวนขอนแก่นแปดสิบครั้งชนะหกสิบห้าแพ้สิบห้าลูกศิษย์ของสามารถพยัคฆ์อรุณไปเจอจารย์องอาจคุณสมิงขาวครับเชิญครับ
ก็อย่างว่านะพบธีรธรรมนาทีนี้มาที่อ้อมน้อยบ่อยหน่อยคุณสมิงขาว
อ่า แต่วันนี้ไม่เห็นนะคุณสามารถไม่อยู่นี่
โอ้โห น่าจะไปต่างประเทศมั้ง
ไม่น่าไม่น่าจะอยู่ถ้าอยู่มาลุ้นแล้วนี่
หรือพาหรือว่าหรือว่าพา ลูกเต้าไปเที่ยววันเด็ก
อาจจะไป
นะ
อาจจะไปโชว์ต่างประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปไปเออก็ดีก็ดีเพราะว่าสามารถก็ถือว่าเป็นไอดอลของเด็กๆของเยาวชนเยอะเลยทีเดียวในทุกวันนี้นะ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับนักกีฬาดีๆดังๆเนี่ยผมว่าปฏิบัติตัวดีๆครับก็เป็นที่ชื่นชอบของเยาวชนครับเป็นการสร้างหัวหลังแนวทางให้ดีกับพวกเยาวชนเหล่าๆนี้ต่อไปครับ
แล้ววันนี้วันเด็กนะครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ก็สองทุ่มสิบห้านะครับอตกสาม
ครับ อืม
ก็เริ่มเวลานั้นน่ะและเด็กชมฟรีด้วยนะมีสมจิตแว่น
อ๋อเด็กดูฟรีด้วยนะ
สมจิตแว่นแก้วอ้วนจิตเมืองนนท์
ครับ
แล้วก็น้อยเมืองนนท์น่ะก็ร่วมกันสนับสนุนคืนนี้นะครับคืนนี้อ้าวอตกสาม
เออ
สองทุ่มสิบห้านะครับเวทีจิตเมืองนนท์
ส่วนวันวันวันพรุ่งนี้นี่กรรมการฝากมานะว่าวันที่สิบสองมกราคมที่อบจพัทลุง กิมซองศักดิ์นิรันดร์เจอกับดามสิทธิ์คูโนดแล้วก็คู่มวยดีๆเยอะเท่งของผุดนะครับจัดให้สนับสนุนโดยพลตำรวจตรีสุรศักดิ์รมยานนท์นะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เหมือนกันนะครับที่สนามโรงเรียน วิทยานนท์ซอยมิตรีเนี่ยจะมีการแข่งขันประชันความเร็วของนกกรงหัวจุกเพื่อสนับสนุนนะครับการจัดทำสื่อวิทยุของสมาคมครุสัมพันธ์เริ่มเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับอ้าวใครมีนกดีๆเอาไปประชันความเร็วนะประธานจัดก็คุณอารีฟีนนะครับมหามัด
ครับ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์คุณเกียรติ
แข่งขันเสียงหรือว่าอะไรคุณหมิงขาว
นกกรงหัวจุกนะ
เออแต่สวยนะ
นี่นะครับแล้วก็ฮัจยีคุณครู
อ่า
วิชัยแสงสุขแจ้งมาเลยนะครับแจ้งมาเลยนี่
เอา เอาดีดี
นกกรงหัวจุกตัวนี้กำลังดังนะ
โอ้ยตัวหนึ่งไม่ธรรมดานะ
เออ
โอ้โหมูลค่าเนี่ยโม เยอะเลยทีเดียวครับ แต่ทางด้านนกเขาชวานกเขาเสียงในช่วงนี้เงียบไปสมัยก่อนนี่โอ้โหแข่งขันกันทุกสัปดาห์ ระยะหลังปีหลายปีนี่ผ่านไปนี่แบบเงียบไปเยอะ เอามวยใหญ่คู่หนึ่ง
มาดู
หมดยก
ยากครับถ้าน็อกแอนเดอร์ซินมอบไป สามหมื่น บาทขอบคุณท่านผู้บริหารรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยวรรณดวงวันผู้อำนวยการใหญ่โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลหนองแขมนะครับให้ความสนับสนุนส่งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาดูแลความปลอดภัยของนักมวยในศึกจ้าวมวยไทยทุกวันเสาร์ซึ่งช่องสามถ่ายทอดสดได้ชมกันถึงบ้านติดตามชมยกต่อไปครับ
มาลุ้นกันต่อบนเวที
เสียงเจียวจ้าวคุณหมิงขาว
ครับ
เสียงเจียวจ้าวตั้งแต่ออกมาเลย
เอาว่าดวงนี่ยังไม่มีอะไรกันนี่
เลย
เพราะว่าน้ำเงินฝีมือโอ้โห
โอ้โห
ล่อดีว่าการคอนะการคอนี่แอนตาซินมอบทันทีเลยนะคุณองอาจ
อ้าวหลักหมื่นไม่ไปจริงๆเขาอยากจะมอบทุกเสาแหละแต่ว่านักมวยทำกันไม่ได้เองโอ้โห
เออ
เดชฤทธิ์พบธีรธรรม ค่ายนี้เขาลีลาหลากหลายนะ
เวลากะลีลาการชกนี่น้ำเงินกินขาดเลยว่างั้นเถอะ
อ่าอ่า
แต่ว่าแดงนี่จะปล้ำได้หรือเปล่าเท่านั้นน่ะเพราะเป็นมวยเข่า
เห็นไหมทั้งแข้งซ้ายแข้งขวา เตะสูงได้ตลอดครับอ้าวโอ้โอ้ยโอ้ยโดน
อ้าวอ้าวอ้าว
โดนโดนโดน
อ้าวเมาแล้วนะเมาแล้วนะ
เมาไม่เมาเมาไม่เมาโอ้ยใครลงใครลงบวกกัน
เมาโอ้ แลกแล้วแลกแล้ว
ต่างคนต่างบวก
ไม่รู้ใครโดนแล้วคุณองอาจ
โดนทั้งคู่ โดนทั้งคู่นะแต่ว่าโอ้โหเดชฤทธิ์แกโดนเหมาะเหม็งกว่า เมื่อกี้นี่เขาเรียกว่าก้นเตี้ยคุณเหม็งขาว
เวลานี้อยู่
ภาษาบ้านๆภาษาบ้านๆบอกก้นเตี้ยไม่ถึงกับนับ
อ่า ยัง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 ไม่สุดยังไม่สุด
เอ้ยถ้ามือแตะพื้นอีก
มีแต่ย่อไปนิดนึง
เออกรรมการแกฟันธงเลย
อยู่ที่ใจแล้วตอนนี้เพชรอสูรเป็นฝ่ายเดินแล้วนะครับ
และนายคงศรีแก้วครับผู้ชี้ขาดบนเวที
อ้าว
มา ผีผลามไปหน่อยเป็นไงล่ะก็เจอที่
แม่ก็พอโต้ไปหมัดหนึ่ง เดชฤทธิ์ทำท่าชะงักเลยนะคุณองอาจ
เออสมาธิต้องสำคัญอย่าอย่าหลวม โอ้โหเกือบไปแล้ว
โอ้โห ต่อยเยอะจังหวะนี้จังหวะดีจังหวะต่อยดีกว่านะครับเดชฤทธิ์แต่ว่าเพชรอสูรกระดื้อกระสู้นะครับ
ไม่กลัวฉันก็ไม่กลัวแกนะ
อ่า
เออเอาที่มาหมัดก็หมัดก็หมัดเอาเตะก็เตะมานี่เตะได้ด้วยเอา
เวลานี้อยู่ที่ใจแล้วคุณองอาจเลยไม่รู้ว่าหมู่หรือจ่าแล้วเวลานี้แดงกับน้ำเงิน
เออ ยกแรกนะคู่แรกนั้นทางเด่นเชียงขวัญก็บอกว่า
เอาแล้วคุณองอาจ
แตกเย็บไปแปดถึงสิบเข็มละเนี่ย
วงในขอชั้นแล้วนะครับเพชรอสูรบอกขอชั้นบ้างเอายังตีมาหนึ่งดอกเอาล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
เออ มามา ตา ตาตา
เอา
ตาข้าละตาข้าบ้างละ
อ่า
ทีเองข้าไม่ว่า ทีข้าเองอย่าโวย ไม่ได้ว่าใครอ้าวหมดยกที่สองทางเพชรอัศวินกับทางด้านเดชฤทธิ์กับสนุกทีเดียว
เมล็ดพันธุ์ของ เอ็ม สิบหก ครับใหม่สุดนะครับวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปห้างแมคโครทุกสาขาเมล็ดฟักทอง เอ็ม สิบหก กรอบหอมมันอร่อยวางจำหน่ายตามราคาทั่วไปหาซื้อจำหน่ายหาซื้อมารับประทานได้ง่ายมากที่สุดครับเมล็ดฟักทองต้อง เอ็ม สิบหก ครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทียกสาม ยกนี้เปิดเกมโจมตีเลยนะครับเพชรอัศวิน เดชฤทธิ์นี่นอกนี่กินขาดเลยนะครับแต่ว่ามามาดูในของเพชรอัศวินบ้าง วันนี้สิบสามเหรียญด้วยคุณสมชายนิติวรรณกูลนะครับก็ ทุกสาขาว่ากันเถอะสิบสามเหรียญ ไล่ที่ไหนสู่ที่ไหนเชิญได้ที่นั่น เพชรอัศวินเป็นฝ่ายเดิน ยกนี้ โจมตีและเล่นในแล้วอ้าวโดนเขี่ยล้มไปคุณองอาจ
ยังไม่มีใครหล่นนะ
ยัง
อ่ามาเที่ยวนี้ก็โอ้โหเมื่อกี้นี่ผมเดินมาเนี่ยไม่ได้ดูภาพช้าว่าทางเดชฤทธิ์เนี่ยโดนแล้วเป็นไง
โอ้โห
ไอ้ที่ก้นเตี้ย มายัง
เวลานี้ต้องป้องกันเข่าของแดงให้ได้นะครับเดชฤทธิ์
ระยะยาวๆนะ เพชรอัศวินครับเขาจะประเภทเข่าเข่าในหนักแน่น แต่ เดชฤทธิ์ ก็น่าจะเตรียมพร้อมโอ้โห
โอ้โห อ้าวกรรมการไปด้วยนะคุณองอาจ
ลง ตกตกลงกรรมการลงไปก่อนนะ
กรรมการไปด้วยนายคงศรีแก้ว
เขาเรียกว่าขวางทางเท้า
เออ
ดีนะไม่โดนหางเลขเฮ้ยรัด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 ตีไม่ตีตีไม่ตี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  ไม่ไม่ได้
ยังตีไม่ได้นะครับ
เออจังหวะไม่มี
แม่ ไม่ยอมให้ปล้ำง่ายๆแล้วเดชฤทธิ์
อ่าอ่า
อ้าว
พี่เลี้ยงบอกให้เดินนะบอกให้เดชฤทธิ์เดินโบกมือ
เวลานี้ต้องเสริมใยเหล็กหน่อยเดชฤทธิ์นี่ถ้าไม่เสริมใยเหล็กไม่ได้นะครับ ร่างกายฝีมือความเร็ว
ครับ
น้ำเงินแต่ว่าแข็งแรงเข่าอยู่ที่แดงเอา
อ่า อ๋อ แต่ยังไม่ได้ทำเลยดิ ปัญปัญหาว่า เข่าดีแต่ว่ากลองไม่กลองดีไม่ตีไม่ดังอ่ะเข่าดีถ้าไม่ตีก็ไม่มีคะแนน มาแล้วมาแล้วเอามา
แม่ในแล้ว
โดน
ในแล้วคีบคีบแล้ว
มือมันคีบคีบไม่ได้อ้าวถ้าคีบติดแล้วตีได้
เพชร อ่า เอาโอ้โหเข่าขวาดอกนี้ใช้ได้เลย เด็บซ้ายไปอีก ล็อกแล้วถอดมาปล้ำตีเข่าขวา
จำเป็นแล้วจำเป็นแล้วจำเป็นต้องเข่าสู้แล้ว
โอ้ย
มันดิ้นไม่ออกอ่ะโอ้โหล็อกอยู่ล็อกอยู่หน้าบ้านนั่นเอง
เอ๊ะเอ๊ะ
บุกเข้าไปหน้าบ้านเขาซะด้วยมุมแดง เดชฤทธิ์เอาปิ้นออกมา กรรมการดนายช่วยหน่อยเหรอ
แกแสลงเข่าน้ำเงินแกไม่ยอมไม่ยอมโต้เข่าอ่ะคุณองอาจ
เออ ก็ยังว่าแหละ มันจังหวะมันความหนักแน่นน่ะนี่นี่เอาละแต่บางครั้งบางทีหนีไม่ออกนะ
เอาแล้ว วงในวงในนี่วงใน
โดนล็อกโอ้โห
วงในเอาอยู่หมดยกสามหมดยกสาม นี่เนี่ยต้นยกทำท่าจะถูกนับด้วยนะโอ้โห
เออ <laughs> เสียงแฟนๆครางฮือเลยเมื่อกี้เนี่ย
ต่อยสุดเลยนะครับลงลงเลยด้วย
เออ เอามา ลุ้นลุ้นโอ้โห เสียเลือดไปยังออกไม่ ไม่มากไม่เป็นไร อ้าวโอ้ยอ้าวมาบวกกัน ยังกัดฟันอยู่โอ้โห แม่แกกัดฟันเตะเลยนะทางด้าน เพชรอัศวินอ้าว ยังไงสถานการณ์ตอนนี้คุณสมิงขาว
แม่โอ้นี่นะครับโดนดันล้มอีกแล้ว
เอา
อ้าวไปอีกแล้วนะครับไปอีกแล้วไปอีกแล้วเพชรอัศวิน
เอาโอ้ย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  โอ้ย โอ้ย ยังยังยังอยู่ยังอยู่
แม่ อ้าวมาได้นายได้นายเอาล็อกไว้
ยังอยู่ ตีไม่ตีไม่ตี
ตีเข่าขวาเอา
ยังอยู่
วัดใจกันแล้วนะครับ
นี่ยกที่สี่
อ้าวตีเข่าโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
เอามามามาเอามาทำได้ทำไปเดี๋ยวขอบ้างขอบ้างโอ้โหแกง้างมา
ต่อยแม่นนะครับเดชฤทธิ์
เอ้ยเอานะเอานะ ลุกกันไป กรรมการแยกมาตั้งหลักกันใหม่เอาไม่มิงขาวโดนโอ้
อ้าว คุณอาจเอ้า
เข้าไปเข้าไปแทง ตีไม่ตีตีดิตีไม่ตีโอ้โหช้าไปหน่อย ปอแปรปอแปรทั้งคู่ นะครับ
ยกสุดท้ายล้มอีกแล้ว ยกสี่โดนไปสองเมานะครับเพชรอัศวิน แต่ไม่โดนนับ ยกนี้จะแก้ได้หรือเปล่าอ้าว อ้าว
อ่าคุณหมิงขาว
เวลานี้
นั่งอึ้งเลย ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ แฟนๆชัก แฟนๆชักโมโหแฟนๆชักโมโห
ไม่ได้อย่างใจ
เออ
โหเลย
เออไม่เอายังไงกันแน่
เออยังไงยังไง อ๋อให้ทางทางฝ่ายนี้ฝ่ายเดชฤทธิ์บอกว่าให้พอแล้ว ในขณะที่ โอ้โหเดชอัศวิน ก็โดนเยอะทั้งคู่นะ พูดถึงเจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งคู่ล่ะถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าเพชรอัศวินแกก็โดนเยอะเหมือนกัน ไม่เข้าแล้วนะครับยอมรับสภาพ อันนี้น่าเห็นใจคุณสมิงขาว
อ่า
โอ้โห
กรรมการในคงสีแก้วนะ
ครับ การผู้ชี้ขาดบนเวทีดนัยคงศรีแก้วให้คะแนนธันวุฒิลังรองอนุสรณ์สมรักสมมาตรแล้วก็อวยพรเขียวกุ้ง มายังไงไม่รู้นะแต่ผมก็ปรบมือให้ทั้งคู่นะคุณสมิงขาว สู้มาแล้วมวยใหญ่ๆเนี่ยมันโดนมันไม่ใช่ธรรมดา เออ อ่ะหมดยกสักที แหมแต่แสดงสปิริตที่ดีครับรุ่นน้องรุ่นพี่ขอโทษขอโพยกันอ่ะไม่ว่ากันอยู่บนเวทีก็ต้องใส่กันเข้าไปนั่งคนละมุมนุ่งกางเกงคนละสีแต่ว่านอกเวทีมันก็คือเพื่อนร่วมอาชีพ การนายคงศรีแก้วหันไปทางนู้น ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับ เดชฤทธิ์ภพธีรธรรมเป็นฝ่ายชนะคะแนน